มันก็กลับไปเป็น
สวัสดีครับ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ช่วง บ่ายๆครับ วันนี้ไม่ได้ออกเดินดงครับผม นี่ครับ ที่ไปหามานะครับผม อันนี้ หน่อไม้
เรียกมา
ไล่หรือหน่อไม้คาย หรือว่าบ้านผมเรียกหน่อไม้ผักครับ อันนี้หน่อไม้กาบแดง นี่ครับ ใครสนใจก็ สั่งมาได้นะครับ ออเดอร์ ถุงละ40 บาทครับผม ครึ่งโลครับ40 บาท อันนี้ ของแฟนนะครับออเดอร์แฟนครับจะไปส่งวันนี้ครับผม แล้วก็ หน่อไม้ดองครับ มีแบบเส้น แบบเส้นกับแบบที่เขาซอยกันนี่นะครับ ทำเองครับผม แม่ทำครับหน่อไม้ดองแต่อัน ที่ใส่ถุงไว้นู่นคือแฟนทำครับ อันนี้ก็สั่งได้นะครับ หน่อไม้ดองถุงละ40 บาท ครึ่งกิโลครับ หน่อไม้เอ้ยไม่ใช่หน่อไม้ดอง ขวดละ20 บาท หน่อไม้ ที่อัดถุงแล้วนะครับถุงละ40 บาท ครึ่งโลครับ40 บาท วันนี้ก็ อยู่ ที่บ้านครับไม่ได้ออกไปไหน นู่นเจ้านำโชคเพื่อนยากครับ พรุ่งนี้จะได้ลุยแล้วครับ ลุยที่กรุงเทพนะครับผม ลูกค้าที่สุโขทัยครับ มุ่งสู่กรุงเทพครับผม นี่ก็บรรยากาศ อันนี้บ้านนะครับผม นี่อันนี้หลังที่สร้างใหม่ครับ อันนู้น บ้านทำหน่อไม้ครับ บรรยากาศณตอนนี้ที่ อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับผม ก็ร่มรื่นนิดหน่อย วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อยากนำเสนอ หน่อไม้อัดถุงครับ ถุงละ40 บาท หน่อไม้ขวดขวดละ20 บาท สนใจก็ สั่งได้นะครับ เราผลิตเรื่อยๆครับ ช่วงหน่อไม้มีครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับช่องเขยอีสาน Channel ครับผม นะครับ เจ้านำโชค พรุ่งนี้ได้ออกบิน อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องเขยอีสาน Channel ครับ สวัสดีครับ